โอ้ ลงจากหญ้าครับ ตีขึ้นฝั่งขึ้นหญ้านะครับผม แล้วลากลงมานะครับได้เรื่องเลย กับปลาช่อนนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำนะครับข้างทาง เป็นช่องปากท่อนะครับ ปลาช่อนก็ใสสวยทีเดียวครับ ขึ้นก่อน ลำบากนิดนึงนะครับ ก็นี่ครับสายแก้คันนะครับผม สีส้มครับ ก็ตรงนี้เป็นหมายข้างทางนะครับเป็นคลองหลอดเล็กๆครับ ก็ถ้ามีหญ้ามีอะไรเนี่ยตีขึ้นหญ้านะครับแล้วลากลงมาเนี่ยปลามันจะไม่ระแวงนะครับผมนะครับ ไม่กี่ไม้เองครับกัดเลย สุดยอดมากสายแก้คันครับ